อ่ะโอเคนะครับวันนี้นะฮะเราก็จะมาเรียนรู้ นะครับในเรื่องของ วิวัฒนาการของโทรทัศน์นะครับแล้วก็คลิปที่ครูจะให้พวกเราทำก็คือคลิปอธิบายการทำงานของบล็อกไดอะแกรมที่อยู่ในสไลด์ถัดไปนะครับซึ่งโทรทัศน์มันมีอยู่ สามยุคด้วยกันนะที่ครูแบ่งไว้นะครับยุคที่หนึ่งมันจะเป็นแบบ รุ่นเก่านะตั้งแต่ใช้หลอดสุญญากาศนะครับพวกเราก็เกิดไม่ทันนะขนาดครูก็เกิดทันในยุคปลายๆนะครับต่อมาก็เป็นยุคของทรานซิสเตอร์นะครับหรือที่เราเรียกว่าเป็นยุคของจอ crt หรือว่าจอแก้วที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับหรือว่าจอแก้วที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้แล้วก็ ส่วนยุคที่สามนะครับ ก็จะไล่มาตั้งแต่จอนะครับพลาสมา แอล ซี ดี แอล อี ดี จนกระทั่งตอนนี้มีจอ curve นะครับ แต่ว่านะครับพื้นฐานในการเรียน เกี่ยวกับเรื่องโทรทัศน์เนี่ยนะฮะครูก็จะเท้าความกลับไปถึงเมื่อตอนเรายัง เรียนออนไลน์นะครับซึ่งต้องบอกว่ามัน แทบไม่ได้เรียนและไม่ไม่ไม่ได้ปฏิบัติเลยนะฮะครูก็เลยจะอธิบายให้ฟังตอนนี้และหลังจากที่ครูอธิบายคลิปนั้นเสร็จนะครับ สิ่งที่พวกเราต้องทำก็คืออธิบายให้ได้ โดย ทำเป็นคลิปส่งมาให้ครูเช่นกัน นะครับ ซึ่งนะฮะในระบบจอ crt เนี่ยมันจะมีบล็อกไดอะแกรมโดยรวมเนี่ยครูจะให้ดูทั้งหมดก่อนนะครับนี่นะฮะซึ่งพวกเราได้จดไปแล้วนะครับซึ่งพวกเราได้จดไปแล้ว ซึ่งครูได้ทำไว้นี่อยู่ที่ประมาณกี่ข้อนะดูก่อนนะครับ สิบหัวข้อ นะครับสิบหัวข้อด้วยกัน นะครับสิบหัวข้อด้วยกันซึ่งครูจะเริ่มอธิบายจากสายอากาศ นะครับทำไมถึงเริ่มอธิบายจากสายอากาศเพราะว่าสายอากาศคือตัว รับสัญญาณนะครับเพราะว่าสถานีส่งเขาจะส่งสัญญาณมาทางอากาศนะฮะจากสถานีส่งสัญญาณส่งมาเนี่ยมันจะส่งมาในรูปสัญญาณ อาร์ เอฟ นะครับส่งมาในรูปสัญญาณ อาร์ เอฟ นะครับ อ่า ให้ดูภาพรวมแล้วทีนี้ไปดูทีละอันว่า เมื่อภาพและเสียงมันมาแล้วมันวิ่งมายังไงนะฮะ นี่นะครับอันนี้อันนี้ครูลืมทำสไลด์ให้มันไม่เป็นไรนะฮะสายอากาศรับสัญญาณเข้ามานะครับมันจะมีทั้งสัญญาณภาพแล้วก็สัญญาณเสียง มาในรูปคลื่นของสนามแม่เหล็กไฟฟ้าตอนนี้ครูให้เป็นลำดับที่หนึ่งเลยที่มันรับสัญญาณเข้ามานะครับ เมื่อรับสัญญาณ อาร์ เอฟ นะฮะทั้งภาพและเสียงแล้วหรือที่เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคลื่นสนามแม่เหล็กไฟฟ้า นะครับส่งมาเสร็จมันจะส่งเข้ามาที่เครื่องรับโทรทัศน์เรานะฮะมันมีตัวหนึ่ง ที่รับตัวนี้ชุดนี้เราเรียกว่าภาค tuner ชุดจากสายอากาศเข้ามาภาครับสัญญาณเนี่ยเราเรียกว่าภาค tuner ก็คือเวลาเราเปลี่ยนช่องใช่ไหมกดรีโมทเปลี่ยนช่องไปมันก็จะเลือกช่องสถานีให้เราและเมื่อมันเลือกรับแล้วนะครับมันจะส่งเข้ามายัง ไอ ซี นะฮะที่ชื่อว่า ไอ ซี Jungle หรือว่า ไอ ซี Microcontroller ของ ที วี นะครับ ไอ ซี ตัวนี้ทำทุกอย่างเลยนะครับ สิ่งแรกที่มันทำก็คือรับสัญญาณ ภาพรับสัญญาณ อาร์ เอฟ เข้ามาแล้วก็ส่งสัญญาณภาพนะครับ ออกไปยังนะฮะภาคที่เราเรียกว่าภาค อาร์ จี บี นะครับ อาร์ จี บี นี่เป็นแม่สีนะ R คือสีแดง นะครับ G คือสีเขียว ส่วน B ก็คือ blue สีอะไร blue สีน้ำเงินนะครับ blue สีน้ำเงินเราก็เลย เอ่อเรียกภาคนี้ว่าภาค อาร์ จี บี อาร์ จี บี นะครับ ซึ่งสัญญาณตรงนี้ที่มันมาเราเรียกว่าสัญญาณ วี ไอ เอฟ หรือว่า Video Intermediate Frequency นะครับ ความถี่กลางนะครับ ส่งมาเสร็จปุ๊บนะฮะ มันจะแยกไฟออกมาเป็น สาม ตัวด้วยกันนะฮะ ก็คือไฟสีแดง ไฟสีเขียว และก็ไฟสีน้ำเงิน หนึ่งร้อยหกสิบ นี้คือแรงดันไฟ เสร็จแล้วมันก็จะส่งไปยัง ตัวจอภาพนะครับ ส่งไปยังตัวจอภาพนะฮะ แล้วก็จอภาพก็ ส่งนะฮะสัญญาณภาพออกมาให้ตาเรารับรู้นะครับ และหน้าที่ที่สองของ ไอ ซี นะครับ Jungle ก็คือส่งสัญญาณนะครับ ที่เราเรียกว่าสัญญาณ Y หรือว่าสัญญาณทางแนวตั้งนะครับอ่าตัวนี้เขาเรียกว่าสัญญาณ Ver Output นะฮะจะขยายภาพนะครับ ให้มันยืดทางแนวตั้งนะฮะให้มันยืดทางแนวตั้ง มีความถี่อยู่ที่ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ มีความถี่อยู่ที่ ห้าสิบ เฮิรตซ์แล้วก็ส่งสัญญาณไปที่ ตัวนี้เราเรียกว่า yoke Yoke จะมีอยู่สองขดก็คือ yoke ver นะฮะแล้วก็ yoke ฮอซึ่งเดี๋ยวมันจะโผล่ขึ้นมาในอ่าข้อความถัดไปนั่นก็คือนี่แหละนะฮะ อันนี้คือคือภาคฮอ อันนี้ ver สแกนทางแนวตั้งฮอสแกนทางแนวนอน พวกเราดูภาพทีวีสี่เหลี่ยมนะครับ ถ้ามันสแกนทางแนวตั้งก็คือมันจะยืดภาพให้เต็มจอทางด้านแนวตั้ง นะครับ แต่ว่าฮอมันจะสแกนภาพยืดออกมาทางแนวนอนนะครับ ให้มันเต็มจอนะครับ ความถี่นะครับ หนึ่งห้าหกสองห้า เฮิรตซ์นะ ความถี่ดูให้ดี ความถี่ ver อยู่ที่ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ ส่วนความถี่ฮออยู่ที่ หนึ่งห้าหกสองห้า เฮิรตซ์นะครับ ผ่านมาฮอ drive นะฮะฮอ drive drive แปลว่าขับ นะครับ drive แปลว่าขับนะครับ ครับผม ครับ อ่ะนะครับฮอ drive ก็จะส่งมาที่ภาคนะครับฮอ output นะฮะเราเรียกว่า x นะฮะพวกเราเรียนคณิตศาสตร์มารู้จัก x y ไหม แกน x แกน y แกน x อยู่แนวไหน x หรือ y y อยู่แนวไหน y อยู่แนวตั้งนะครับ x อยู่แนวนอน นะครับ เพราะฉะนั้น y คือสัญญาณภาพจะยกขึ้นไปทางแนวตั้งก็คือยืดหัวคนให้มันสุดจอทีวี ส่วน x ก็คือยืดนะฮะตัวคนให้มันสุดจอทีวีทั้ง scope ภาพนะครับ แล้วมันก็จะส่งสัญญาณนะฮะขึ้นไปที่ฮอยกนะฮะ ที่ฮอยกนะครับ สักครู่นะครับ ครับพี่ครับ เออองค์ไหนฮะ เป็นเป็นสมเด็จเหรอครับ อ๋ออ๋ออ๋อเหรียญหนาๆนะฮะอันอันนั้นปิดปิดไว้เจ็ดร้อยครับ ได้ครับ เอาสักหกร้อยแล้วกันครับ เอาได้ครับปิดเลยฮะ ปิดปิดที่ห้าร้อยนะครับพี่ผมฟรีค่าส่งด่วนให้เลยครับ เนาะ อ่ะสี่ร้อยห้าสิบครับ อ่าอ่าโอเคครับปิดเลยครับ ครับ อ่ะนะครับ มาถึงฮอนะครับอันนี้ฮอสแกนทางแนวไหนนะฮอฮอสแกนทางแนวไหน นี่นี่นี่เขียนไว้อยู่นี่ นอนนะครับอ่าสแกนทางแนวนอนแล้วก็เวอร์สแกนทางแนวตั้งนะครับแล้วก็ต่อมาที่นะครับภาค power amp ก็คือขยายเสียงนะครับซึ่งภาคนี้ก็ออกจาก ไอ ซี Jungle เช่นกันนะครับขยายเสียงออกมา แล้วก็ส่งต่อไปยังลำโพงนะครับลำโพงก็เปลี่ยนสัญญาณไฟฟ้าออกเป็นสัญญาณเสียงนะครับอ่าแล้วก็มีภาคจ่ายไฟนะครับจ่ายไฟให้กับทุกส่วนในเครื่องรับโทรทัศน์ของเราเลยนะครับนี่นะฮะ และที่สำคัญที่สุดนะครับเมื่อมันมีสัญญาณออกมาทั้งเวอร์และฮอทั้ง อาร์ จี บี แล้วนะครับมันจะมีชุดหนึ่งที่เราเรียกว่านะฮะชุดนะฮะ เอฟ บี ที หรือว่าชุดผลิตไฟสูงนะฮะผลิตไฟสูงขึ้นมาซึ่งมันจะรับสัญญาณนะครับแยกมาจาก Hall Output นะฮะเข้ามาที่ Flyback Transformer นะครับเดี๋ยว Flyback Transformer เดี๋ยวครูให้ดูรูปว่าเป็นยังไง นะครับ ถ้าตัวนี้ทำงานปั๊บนะฮะไฟบวกเข้ามานะครับ มันจะมีไฟเกิดขึ้นนะฮะหนึ่งเลยคือไฟสกรีนนะครับถ้า flyback ทำงานได้นะครับหนึ่งไฟสกรีนนะครับสองไฟโฟกัสนะครับสามไฟ อาร์ จี บี เนี่ยไอ้ร้อยหกสิบโวลต์มาจากตรงนี้นะครับนะมาจากตรงนี้นะฮะส่งมานี่มาโผล่ตรงนี้หนึ่งร้อยหกสิบโวลต์นะครับอ่าแล้วก็นะครับไฟ อ่าไปเลี้ยงที่ภาคเบอร์นะครับแล้วก็ไฟฮีตเตอร์ที่จุดไส้หลอด ให้ไส้หลอดมันติดแล้วก็เกิดภาพนะครับ นี่คือทั้งหมดของทีวีนะครับ crt นะครับสรุปสั้นๆก็คือ เมื่อรับสัญญาณภาพเข้ามาแล้วนะครับ ไอ ซี Jungle จะทำหน้าที่อยู่ สี่ อย่างด้วยกันนะครับหนึ่ง ส่งสัญญาณภาพนะฮะสอง ส่งสัญญาณความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะฮะไปยังยกเบอร์นะฮะส่งความถี่หนึ่ง หนึ่งห้าหกสองห้า เฮิรตซ์ไปยังภาคฮอแล้วก็ภาคฮอส่งสัญญาณส่วนหนึ่งนะครับมาที่หม้อแปลง flyback transformer และถ้า flyback transformer ทำงานได้ จะเกิดไฟขึ้นอยู่ ห้า ชุดก็คือ หนึ่ง ไฟสกรีนนะฮะสอง ไฟโฟกัส สาม ไฟ อาร์ จี บี สี่ ไฟเวอร์ ห้า ไฟฮีเตอร์ และ หก นะฮะ มี หก ด้วยนะ เส้นนี้นะครับ เนี่ยเราเรียกว่าไฟ high volt อยู่ตรงนี้ประมาณ สองหมื่น กว่าโวลต์นะครับ ที่ส่งไปที่จอภาพนะครับ ส่งไปที่จอภาพ และก็ตัว ไอ ซี Jungle นี้ก็ยังส่งสัญญาณเสียงออกไปยังภาคขยายเสียงแล้วก็ลำโพงด้วย ทั้งหมดทั้งมวลนี้จะทำงานได้นะครับ ต้องมีไฟครับ ซึ่งสิ่งที่จะจ่ายไฟให้กับทั้งเครื่องนี้เราเรียกว่าภาค power supply หรือว่าภาคจ่ายไฟนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเวลาอธิบายเราจะเริ่มจาก power supply จะเริ่มจากสายอากาศก็ได้ แล้วแต่ใครถนัดนะครับ ถ้าเราเข้าใจแล้วเราสามารถอธิบายยังไงก็ได้นะ โอเคนะ ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้นะฮะครูได้บันทึกไว้แล้ว แล้วก็จะอัดเอาลง YouTube นะฮะ มันอาจจะมีบางส่วนที่ครูคุยเรื่องพระเครื่องเข้าไปด้วยนะครับ <laughs> เราก็ไปดูได้นะครับ